พี่คุณสวัสดีครับ เข้มสวัสดีค่ะ ข้ามสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาท้ายคลิป การแข่ง Beyblade ครั้งที่สองครับ จากครั้งที่แล้วครับ น้องข้ามเป็นคนชนะครับ เดี๋ยวเรามาแล่ ครั้งที่สองนี้ ว่า ใครจะเป็นฝ่ายชนะเราจะเล่นเหมือนเดิมใช่ไหมคุณ เราจะเล่นเหมือนเดิมคือกติกาทั้งหมด5เกม ใครถึง5ก่อนคนนั้นชนะ
เฮ้ย
รอบที่แล้วพี่ข้ามน้องข้ามได้5พี่คุณได้3ใช่ปะเข้มได้2ไหม
อย่าลืม
เอาเข้มได้1เดี๋ยวเรามาแล่รอบนี้กันครับ รอบนี้เรามีอะไรที่แตกต่างกว่าเดิมคือ เรามี
สนะ
สนาม Beyblade ครับนี่รอบที่แล้วเรายังเป็นสนาม Beyblade ทำเองอยู่เลยเป็นทาสใช่ปะนี่
พลาดเลย แต่นี่จะมีตัวความเร็วนะ
รอบนี้เรามีสนาม Beyblade ครับนี่ที่เรา
นี่มีตัวไอติมได้นี่มันจะเว้ย
มีตัวไอติมลายนี่
วนทีเดียวเลย
ครับรอบจากคลิปที่แล้วนะที่เราแกะกล่องสนาม Beyblade กับ ให้น้องข้ามกับน้องเข้มเขาบอกว่าเขาได้ Beyblade มาไหมที่เป็นของตัวเองครับนี่รอบนี้เรามาแข่งกันนะอ้าวเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยดีว่า ช้าไปเดี๋ยวไม่สนุกอ้าวเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม เกมที่หนึ่งในการแข่ง Beyblade ครั้งที่สองครับ เกมที่หนึ่งในสมัยที่สอง 1 2 3อ้าวใครไปแล้ว
ครับ
ข้ามไปแล้ว อันนี้ของใคร
ของคุณ
อ้าว
สองแล้ว
คุณหนึ่งสิเพิ่งเริ่มเกมแรกไง
เพราะว่าคุณอ่ะก็ไอติมได้คุณก็ไอติมได้มันเลยน้องเอาแบบนี้อยู่
อ้าวเอาเลยเอาเลย
นี่เลย
อ้าวตอนนี้ครับ
นี่เจ๋งกว่า
พี่คุณ1คะแนนครับอ้าว เตรียมพร้อมพร้อมยัง
พร้อม
1 2 3
ยา ยาดูดู เย้
ของใครแล้วอ่ะ
ของคนของใครอ่ะของคน
อ้าวคุณได้2คะแนนแล้วอ่ะ
คุณเปลี่ยนตัวใหม่เหรอ
อ้าว นี่พี่คุณเลยแข
เอาอันนี้เหรอ
พี่คุณเลยแข3คะแนนพี่คุณก็คลิปนี้ก็จะจบเลยนะ เอาเร็ว
ตอนนี้คุณไม่ยอมไง
เกมที่2ครับพี่คุณได้ไปแล้ว2คะแนนตอนนี้จะเริ่มเกมที่3นะครับเดี๋ยวอ้าวเกมที่3เริ่ม เอาของใครเนี่ย
ของคุณ
ของคุณคุณออกไปแล้วครับเอามาลุ้นกันครับว่า พี่เข้มกับน้องข้ามใครจะได้คะแนนครับ
น้องเข้มกับข้ามไม่ยอมกด
เอาแล้วของใครนั่นน่ะวนอยู่นั่นน่ะ เอาของข้ามมาวนเหรอพี่เข้มทำไรล่ะ เอา เดี๋ยวของข้ามหมดแรงอ่ะวนเอา
เย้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  ดูดู
เอา
ดูเย้
ใครอ่ะ
เย้
อ้าวข้ามแชมป์เก่ามาตีตื่นมา1 คะแนนแล้วครับตอนนี้
แชมป์
พี่คุณมี2ครับข้ามมี1เข้มศูนย์อยู่เลยเอาไหมครับ
เนี่ย
เกมนี้เกมที่4ครับ
ไม่
อ้าว
เปลี่ยนอะไรเลยเปลี่ยนอะไรต้องดี
อ้าว อ้าวต่อมาเกมที่4ครับมาแลกกันนะครับว่าเกมที่4นี้ จะเป็นคะแนนของใครครับ อ้าวเตรียมตัว เกมที่4ครับดูดิใครจะได้คะแนนเกมนี้ครับ ใจเย็นใจเย็น อ้าวเดี๋ยวนะ
ทำไมมันไม่เข้า
อ้าวเตรียมตัวครับหนึ่งสองสาม โอ้โหนี่ของใครเนี่ย อ้าวข้ามโหข้ามกระแทะคนอื่นออกไปหมดเลยครับ เอาแล้ว เอาแล้วแชมป์เก่า แชมป์เก่ามาแล้วครับตอนนี้ข้ามได้2 คะแนนครับผีคุณได้2 คะแนนเข้มอย่าง0 คะแนนอยู่ เอออ้าวต่อมาเกมที่5ครับ มา เดี๋ยวเรามาแลกเกมที่5นะว่าใครจะได้คะแนนในเกมนี้ไปครับเอาเตรียมตัว เตรียมตัวหนึ่งสองสาม
ของคุณแหละ
ใคร
ของคุณ
อ้าวเอาแล้ว ตอนนี้
บอกเร็ว
พี่คุณได้นำแชมป์เก่าหนองข้ามไปแล้วครับ3-2แล้วก็หนองเข้ม0 คะแนนครับ
ทำไมไม่เปลี่ยนตัวล่ะ
อ้าวอ้าวต่อมา
อยากให้ตัวนั้นมันแรง
ต่อมาเกมที่6ครับ
ตัวนี้แรงเฮ้ย เอาอีกแล้วอะไร
อ่า เอาเกมที่6เริ่มได้เตรียมตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมๆกัน เอาหนึ่งสองสาม เอาใครไปนู่น
น้องเกม
เกมออกแล้ว เอาเอาเอา
ของคุณแน่นอนคิดว่า
ใครอ่ะ ใครอ้าวของคุณเอาแล้ว ข้ามอุ้ยเดี๋ยวแลดิแชมป์เก่าเหงื่อออกเลยครับ แชมป์เก่าเหงื่อแตกเลยครับ แชมป์เก่าตอนนี้พี่คุณ4 คะแนนแล้วนะ แชมป์เก่า2หนองเข้ม0นะถ้าเกมนี้พี่คุณได้ พี่คุณจะได้แชมป์การแข่ง Beyblade สมัยที่2ไปเลยนะ อ้าวเอาหนุ่ยเย่ใส่เรา เอามาเกมที่เท่าไหร่เกมที่7ครับ
เฮ้ย
เกมที่7ไง ใช่ไหมล่ะกับพี่คุณ4แต้มหนองข้าม2อ่ะ เกม0เกมที่6อ่ะเกมที่7สิ เกมที่7ทุกแล้วหนุ่ยผ้าพองงเลย อ้าวเอามาครับเกมที่7ครับแหละที่หวาจะจบเกมเลยไหม ถ้าพี่ขุนได้คะแนนจบเกมเลยนะแต่ถ้าน้องข้ามได้คะแนนเล่นต่อเอาเตรียมตัวเกมที่7 1 2 3
อ้าว
ใครอ่ะ
แล้วอ้าว
อ้าว
ทุกคนอ่านกระดาษหมดเลยไม่มี
อ้าว เอาไหมเอาไหมเกมมีเสมอ
น้องข้ามหยุดแล้ว
อ้าวเริ่มไหมเริ่มไหมอ้าวเกม อ้าว reset เกมที่7อ้าวเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอามาตัวนี้ เอาเกมมาตั้ง
ถือว่าเกมที่7ไม่มีใครได้คะแนนครับ
เอาไปแกะเอาตัวนี้ มาเย่ โอ้หน้าแปลกตัวเข็มอ่ะ
เตรียมพร้อม เกมที่8ใครจะได้คะแนนครับจะจบเกมเลยไหม1อ้าวอ้าว จะจบเกมเลย ให้มันเกี่ยวสิหนุ่ย
ถ้าเพื่อนมันเอียงไปอาจจะตรง ไม่ต้อง
1 2 3
น้องยืนยังอยู่
อ้าว
คุณไปทำของตัวเองไง
ของใครอ่ะ
เค็ม
ใครได้ทีหนึ่ง
เค็ม
อ้าวเข้มได้ครับเข้ม ประวัติเดี๋ยวนะ มันจะซ้ำรอยไหมว่าเข้มมี1คะแนน เอาตอนนี้เกมที่7ครับน้องเข้มมี1คะแนนพี่ขุนมี4ข้ามมี2ครับเอาไป หาอะไรมาแล่แล้วเราเอามาเกมที่9ครับมาแล่ครับ เอาให้มันเกี่ยวไอ้นี่
น้องได้อยู่แดงนั่นแหละน้องได้อยู่แดง
เดี๋ยวเตรียมพร้อม อ้าว1 2 3อ้าวของใครเนี่ย
ห้องก่อน
อ้าวข้ามมาอ้าว
แชมป์เก่าอีกแล้ว
แชมป์เก่าได้3ครับตอนนี้
เย้ น้องเนี้ย
ตอน
เอา
ตอนนี้พี่ขุน4คะแนนครับน้องข้าม3น้องเข้ม1คะแนน อ้าวคุณ ถ้าหนุ่ยชนะเกมนี้จบเลยนะหนุ่ยต้องเอาให้ได้สิถ้าหนุ่ยอยากได้แชมป์อ่ะเนี่ยข้ามเหลิมตีตื่นมาแล้วนะ อ้าวเต็มพร้อมครับเกมที่9ครับ9หรือ10ไม่รู้แล้ว10สิ9กับ9เอาเกมที่9ครับเตรียมพร้อม1 2 3ของใคร
เข้ม
อ้าวเข้ม อย่าทำตานุย ของใคร เอา เฮ้ย เฮ้ย ของใคร ของใคร อ้าว เรียบร้อยครับ การแข่ง Beyblad สมัยที่ 2 ตกลงเราสรุปได้แล้วว่า สมัยนี้ พี่ขุนเป็นฝ่ายชนะครับ พี่ขุนเป็นฝ่ายชนะครับ เดี๋ยวเรามาแลกกันนะครับ กลายเป็นว่า สมัยที่ 2 นี้พี่ขุนชนะนะ น้องขาม เดี๋ยวค่อยไปแก้ตัวในสมัยหน้านะ เรียบร้อยแล้วครับ คลิป Beyblad สมัยที่ 2 ครับ เราได้คนที่ชนะแล้วครับ ถ้างั้นคลิปแข่ง Beyblad สมัยที่ 2 จบแค่นี้นะ พี่ขุนสวัสดีครับ เขมสวัสดีค่ะ ขามสวัสดีครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ